I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สื่อเปิดเผยนะครับลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวปลาชูสเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งพบกับความพ่ายแพ้อันน่าอับอายในบ้านของตัวเองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับหลังถูกอตาลันตาบุกมาสอยถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์และในนัดนี้แสดงเห็นถึงแผงเกมรับที่ใช้ดาวรุ่งและตัวสำรองภายในทีมชุดนี้นั้น ไม่น่าที่จะยืนระยะและช่วยเหลือทีมได้ในระยะยาว และจากที่ก่อความผิดพลาดและเป็นสาเหตุให้ทีมเสียถึง สอง ประตูในเกมเกมนี้ โดยล่าสุดทางด้านสื่ออย่างคอร์ดิเดเลเดโลสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาเลียนก็รายงานว่าลิเวอร์พูลได้เปิดการเจรจากับอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมต้นสังกัดของปลาชูสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทั้งโจโกเมสและวากิฟานไดได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวทั้งฤดูกาลทำให้ตอนนี้กระแสที่ลิเวอร์พูลจะดึงตัวปลาชูสมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคมนั้นมีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะดูเหมือนว่าทางด้านเจอร์เก้นคล็อปจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นกองหลังดาวรุ่งชุดนี้ของทีมเท่าไหร่นัก โดยเชื่อกันว่าณตอนนี้นะครับปลายชุดกองหลังของอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมคือเป้าหมายที่เป็นไปในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดในเดือนมกราคมนี้ โดยมีรายงานว่าทีมงานเจรจาของลิเวอร์พูลได้เข้าไปพูดคุยและสอบถามถึงเงื่อนไขต่างๆในการย้ายทีมของปลายชูสเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับ ซึ่งต้องรอทางอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมตอบกลับมาอีกทีนะครับว่าจะยอมรับเงื่อนไขในดีลนี้ของลิเวอร์พูลหรือไม่ โดยมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวของปลายชุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านยูโรหรือ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้น โดยทางด้านมาร์ค ลอเรนสันอดีตตำนานหงส์แดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าจากปัญหาการบาดเจ็บที่กำลังเป็นปัญหาวิกฤตของทีมหงส์แดงณตอนนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องเข้าสู่ตลาดหน้าหนาวอีกครั้ง เพื่อซื้อกองหลังรายใหม่เข้ามาเสริมทัพแทนที่เวอร์กิลฟานไดส์และโจโกเมสเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ต่อไป เพราะลำพังกองหลังที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ผมคิดว่าณตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปคงรู้แล้วว่าการเสริมทัพผู้เล่นคนใหม่นั้นสำคัญกับทีมเป็นอย่างมาก การได้นักเตะใหม่ที่พร้อมใช้งานทันทีจะเข้ามาช่วยให้ทีมไม่ฟอร์มตกและเป๋ในช่วงท้ายของฤดูกาลจนอาจจะพาทีมพลาดแชมป์เราทุกคนกำลังเล่นเกมนี้อยู่และใครสักคนหลักที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนั้นยังคงเป็นปริศนาทางด้านแฟนบอลก็ได้ทราบข่าวว่าลิเวอร์พูลกำลังจะซื้อตัวไพรชูสกองหลังของอาจักมาร่วมทีมก็ยังคงตั้งข้อสงสัยนะครับว่ามันจะคุ้มค่าแน่หรือเปล่าสำหรับเงินจำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งลงสนามไปเพียงแค่ สิบเก้า นัดเท่านั้นในศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาโดยหลายคนมองว่ามันน่าจะพอๆกับการที่เราจะได้เห็นการพัฒนาการของดาวรุ่งในทีมที่อายุเท่ากันอย่างลิสวิลเลียมในฤดูกาลนี้หรือเปล่า ในส่วนของพลายชูดนะครับซึ่งได้รับฉายาว่า เดอะ ลิกท์ สอง นะฮะในลีกของฮอลแลนด์นะครับ
You, I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down.
เกมลิเวอร์พูลฉะมิดทิลแลนด์โยกเตะที่ดอร์ทมุนด์ โยกเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่านะครับตกลงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดระหว่างมิดทิลแลนด์กับลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปเตะที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันติดกฎทางการรับมือกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของสหราชอาณาจักร สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าตกลงให้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีเดิมทีนะมิดทิลแลนด์มีคิวเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นั้นนะครับย้ายจากที่บ้านของมิดทิลแลนด์ไปเตะกันที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คสนามเหย้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แทนแล้วกฎของประเทศสหราชอาณาจักรกำหนดเอาไว้ว่าใครก็ตามที่เดินทางกลับมาจากประเทศเดนมาร์กจำเป็นจะต้องการกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วันสถานเดียวเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมันก็ทำให้ก่อนหน้านี้ก็มีการกังวลว่าถ้าเกิดยังเตะกันที่เดนมาร์กเหมือนเดิมแล้วนั้นมันจะส่งผลกระทบกับโปรแกรมการแข่งขันภายในประเทศของหงส์แดงตามไปด้วยและทำให้มีการตั้งประเด็นว่ามันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงสังเวียน โดยแถลงการณ์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระบุว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มระหว่างมิดทิลแลนด์กับลิเวอร์พูลในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้จะจัดขึ้นที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คสาเหตุของการเปลี่ยนสนามเป็นเพราะกฎการรับมือของเชื้อไวรัสโคโรนาของสหราชอาณาจักรที่บอกว่าใครก็ตามซึ่งเดินทางกลับมาจากเดนมาร์กจำเป็นจะต้องกักตัว สิบสี่ วันด้วยเหตุนี้เกมระหว่างมิดทิลแลนด์กับลิเวอร์พูลก็จะเป็นการกลับไปเยือนถิ่นเก่าของเจอร์เก้นคล็อปซึ่งเคยคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็ทำให้ดอร์ทมุนด์ยิ่งใหญ่มาแล้วนะฮะสำหรับบอสของพวกเรา ก็เปรียบเสมือนเตะในบ้านของเราเองนะฮะถ้าหากไปเตะที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะฮะสำหรับมิดทิลแลนด์กับลิเวอร์พูล พ่อพระตัวจริงแอนดี้ Robertson ก่อตั้งมูลนิธิ เอ อาร์ ยี่สิบหก ในบ้านเกิดเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์และกิจกรรมของเด็กๆแอนดี้ Robertson นะครับแบ็กซ้ายระดับโลกของลิเวอร์พูลและกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้เขาและเพื่อนๆได้จัดตั้งมูลนิธิ เป็นมูลนิธิที่ชื่อว่า เอ อาร์ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นชื่อย่อและหมายเลขเสื้อของเขาหลังจากที่ในช่วงชีวิตในวัยเด็กและวัยรุ่นของเขานั้นพบกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตและเกือบที่จะไม่ได้เล่นฟุตบอลจนมีวันนี้ ถ้าหากว่าในตอนนั้นเขาได้งานประจำและเลือกที่จะทิ้งอาชีพนักฟุตบอลไปเพราะเขาไม่เหลือเงินแม้แต่จะซื้ออาหารและใช้ชีวิตให้ถึงสิ้นเดือน โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแอนดี้ Robertson ก็ได้กลายเป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์คนแรกให้นักเตะรุ่นใหม่ที่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบ เป็นผลสำเร็จครั้งแรกของเขาในรอบ ยี่สิบสาม ปีหลังจากที่พาทีมชนะจุดโทษทีมชาติเซอร์เบียได้ถึงกรุงเบลเกรดและเขาก็ได้รับสรรเสริญจากคนสกอตแลนด์ทั้งประเทศโดยแอนดี้ Robertson เล่าเรื่องนี้ในงานเปิดตัวมูลนิธิ เอ อาร์ ยี่สิบหก ของเขาไปว่า ผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ สี่หรือ ห้า ปีที่แล้ว และผมก็ยอมรับว่าผมได้รับคำปรึกษาที่ดีจากลาเชลคู่หมั้นของผม เราทั้งคู่มีความหลงไหลและเห็นดีด้วยกันว่าเราควรสร้างมูลนิธิขึ้นมาสักมูลนิธิหนึ่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมและเด็กๆในสกอตแลนด์ แต่ทว่าในตอนนั้นมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับผมที่จะทำมันให้สำเร็จขึ้นมา ใครก็ตามที่รู้จักผมก็จะรู้ว่าผมพยายามทำมันมาโดยตลอด และตอนนี้ผมก็ไม่เคยคิดว่าผมเป็นซูเปอร์สตาร์หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก ผมพยายามทำตัวให้เป็นเหมือนคนธรรมดา เพื่อที่จะเข้ากับทุกคนได้อย่างปกติ แต่ตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่าเสียงของผมนั้นดังพอที่จะทำให้คนทั่วไปนั้นหยุดฟังคำพูดของผม และผมก็อยากใช้การมีชื่อเสียงของผมนี้สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศบ้านเกิดของผม โดยที่ผ่านมา Robertson สุดภาคภูมิใจที่เขาได้ร่วมงานการกุศลต่างๆ โดยล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทูตขององค์กร Street Soccer Scotland ซึ่งถือเป็นองค์กรการกุศลที่มุ่งเป้าไปที่การใช้กีฬาฟุตบอลเพื่อมอบความหวังและโอกาสให้กับนักเตะรุ่นเยาว์ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และให้เขาได้ก้าวไปสู่เส้นทางนักฟุตบอลอาชีพ และด้วยการที่ Robertson มีโอกาสได้ร่วมงานในแวดวงการกุศล จึงทำให้เขาได้พบกับเดวิดดักส์ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารที่สร้างแรงบันดาลใจ และสำหรับ Robertson นะครับไม่มีใครที่จะดีไปกว่าที่จะร่วมเลือกทีมผู้ดูแล มูลนิธิที่มีประสบการณ์ให้เข้ามาดูแลมูลนิธิของเขาในช่วงที่เขาค้าแข้งอย่างต่างแดน ผมโชคดีที่มีบุคคลที่ยอดเยี่ยมเข้ามาช่วยเหลือผมก่อตั้งมูลนิธิ เอ อาร์ ยี่สิบหก และการใช้ชื่อนี้มันก็เป็นความคิดของผมเอง Robertson สารภาพแบบยิ้มๆผมต้องการใช้ชื่อ เอ อาร์ ยี่สิบหก เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงกันได้เมื่อพูดถึงตัวของผม และผมต้องการให้มันประสบความสำเร็จ โดย Robertson เริ่มต้นสร้างมูลนิธิของเขาอย่างจริงจังเมื่อสองปีก่อน โดยจะตั้งและหาทุน รวมถึงเป็นหุ้นส่วนกับอดีตสโมสรฟุตบอลที่เป็นจุดเริ่มต้นของเขาอย่าง กราฟินอกซ็อกเกอร์เซ็นเตอร์ เพื่อจะใช้เป็นที่ฝึกสอนเด็กๆ ให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ในอนาคต และตอนนี้ Robertson ก็กำลังทำโครงการทางด้านการกุศลต่างๆ เพื่อระดมทุนเพื่อจัดสร้างโปรอะคาเดมี่ภายใต้ที่ชื่อว่า เอ อาร์ ยี่สิบหก ที่สกอตแลนด์ ผมเริ่มรู้แล้วว่าเรื่องพวกนี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับผมมันมีความสำคัญมากแค่ไหน เมื่อก่อนผมมักจะเขินอายที่ต้องมาทำอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์แบบนั้น แต่ตอนนี้มันมีความหมายกับผมมากเมื่อผมโตขึ้น ดังนั้นผมจึงต้องการก้าวไปอีกขั้น เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่าบรรดาเด็กๆ และมอบสิ่งพิเศษให้กับพวกเขา แอนดี้ Robertson กล่าวในงานเปิดตัวมูลนิธิ เอ อาร์ ยี่สิบหก นะครับ ก็ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรามีแต่คนใจบุญนะครับ ยกตัวอย่างซาดิโอมาเน่กับซาร่าก็สร้างมูลนิธิที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ ก็น่ายกย่องจริงๆนะ เป็นโครงการที่ดีจริงๆสำหรับแอนดี้ Robertson นะครับ ก็มี นักเตะหลายคนลิเวอร์พูลเลยครับ มาจาก ดินเลยนะฮะ อย่างเช่น Robertson ก็เคยทำงานล้างจานนะฮะ แล้วก็ฟานไดค์ก็เคยด้วยนะฮะ มีแต่คนที่เรียกได้ว่าลำบากมาก่อน แล้วกลายเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์นะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without your stories to come from the heart. Glue me together and tear me apart.